สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun ในวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานีเก่าแก่ที่มีอายุยืนยาวมากกว่า 100 ปี ซึ่งแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่สถานที่รกร้าง และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นสถานที่สำคัญที่มีผู้คนชาวแคนาดาจำนวนมากรู้จักเป็นอย่างดี และมีผู้คนเดินทางสัญจรผ่านสถานีแห่งนี้อยู่เสมอเกือบแทบทุกวัน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้นั้น เมื่อเข้าสู่ช่วงราตรีและไร้ผู้คน ที่แห่งนี้นั้นมีเรื่องเล่าชวนขนลุกมากมาย ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตาม นั่นคือสถานี Waterfront Station แห่งเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา จุดเริ่มต้นของสถานีขนส่ง Waterfront Station นี้ ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Canadian Pacific Railway หรือชื่อย่อ CPR และได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีคริสตศักราช 1914 โดยแต่เดิมนั้นสถานีขนส่งแห่งนี้จะเป็นสถานีที่รับนักเดินทางข้ามทวีปจากมหาสมุทรแปซิฟิกทางเรือ และนำส่งต่อด้วยรถไฟไปทางเมืองมอนทรีออลและโตรอนโต ซึ่งสถานี Waterfront นี้นับเป็นสถานีขนส่งที่ 3 ที่บริษัท CPR เป็นผู้สร้างขึ้น แต่หลังจากเวลาผ่านมานานหลายสิบปี สถานีแห่งนี้นั้นก็กลายเป็นสถานีขนส่งสาธารณะที่มีหลายรูปแบบในช่วงปีคริสตศักราช 1977 จนถึงปัจจุบันนี้สถานี Waterfront Station ก็เป็นสถานีขนส่งสำคัญของเมืองแวนคูเวอร์ และก็มีผู้คนจำนวนมากใช้สถานีแห่งนี้ในการเดินทางสัญจรอย่างคับคั่งเกือบแทบทุกวัน โดยสถานีแห่งนี้จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกาจนถึงช่วงเวลาประมาณ 23 นาฬิกา แม้ในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นที่แห่งนี้นั้นจะคับคั่งด้วยผู้คนจำนวนมากตลอดเวลา แต่เมื่อถึงช่วงพระอาทิตย์คล้อยตกดิน ผู้คนในพื้นที่แห่งนี้จะรู้ดีว่าที่แห่งนี้ควรเลี่ยงเข้าไป เพราะสถานี Waterfront นั้นมีเรื่องราวแปลกๆและชวนขนลุกมากมาย เกิดขึ้นภายในสถานีแห่งนี้ เรื่องราวการพบเจอเหตุการณ์แปลกๆในช่วงค่ำคืนต่างถูกเล่าโดยผู้ที่ยังต้องทำงานอยู่ภายในสถานีแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังต้องเดินทางด้วยรถไฟในช่วงกลางดึก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด หรือแม้แต่คนงานที่ต้องมาดูแลรางรถไฟ โดยในพอดแคสต์นี้ ผมได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมด 4 เรื่องมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ เรื่องราวที่ 1 ตำนานชายหัวขาดแห่งรางรถไฟ Waterfront ตำนานนี้นับเป็นเรื่องราวของวิญญาณอาถรรพ์ยุคแรกๆ ที่สถานีรถไฟแห่งนี้เปิดให้ใช้บริการ โดยที่มาของเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1928 เจ้าหน้าที่ดูแลรถไฟของสถานี Waterfront นามว่าฮับคลาร์กกำลังดูแลและซ่อมแซมรางรถไฟอยู่ในสถานี ซึ่งในคืนนี้มีฝนตกตลอดทั้งคืน ฮับคลาร์กเผลอสะดุดล้มเพราะความลื่นและหัวกระแทกรางรถไฟอย่างแรงจนหมดสติไป แต่ความโชคร้ายก็ยังมาซ้ำเติมเขาอีกครั้ง เมื่อเวลานั้นมีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งมาพอดี จึงทำให้ฮับคลาร์กเสียชีวิตในทันที หัวของเขานั้นขาดกระเด็นจากล้อของรถไฟ หลังจากเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนั้นจึงเป็นที่มาของการปรากฏตัวของวิญญาณไร้ศีรษะที่เดินอยู่ตามเส้นทางรถไฟของ Waterfront Station ในช่วงดึกสงัด โดยร่างไร้ศีรษะนั้นจะถือตะเกียงไฟสภาพเก่าเดินไปเดินมาอยู่ภายในสถานี เจ้าหน้าที่สถานีบางคนเคยเล่าว่า เคยพบเห็นวิญญาณชายไร้หัวในชุดเจ้าหน้าที่โบราณกำลังปฏิบัติหน้าที่ซ่อมรางรถไฟด้วยอุปกรณ์เก่าแก่ และเมื่อมีรถไฟวิ่งผ่านมายังบริเวณนั้น ร่างของชายไร้หัวผู้นี้ก็จะเลือนหายไปในทันที เรื่องเล่าที่ 2 เสียงปริศนาในยามค่ำคืน หลังจากรถไฟเที่ยวสุดท้ายของ Waterfront สถานีแห่งนี้ก็จะปิดลงเหลือไว้แต่เพียงเจ้าหน้าที่ที่ยังต้องทำหน้าที่เฝ้าระวังและดูแลสถานีแห่งนี้ เจ้าหน้าที่หลายคนต่างเคยเล่าถึงเสียงประหลาดบางอย่างที่ดังก้องในสถานีแม้ว่าจะไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่แล้วก็ตาม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบางคนเคยเล่าว่า เคยได้ยินเสียงเดินดังกึกก้องอยู่ภายในสถานี ซึ่งเขาไม่สามารถนับได้ว่าเสียงฝีเท้านั้นมีกี่เสียง หรือเสียงดนตรีเพลงแจ๊สของยุคปี 1920 ที่ดังก้องขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่มีอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่กล่าวถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ที่เกิดเดินตามเสียงเพลงแจ๊สนั้นจนไปถึงยังห้องเต้นรำเก่าทางด้านทิศเหนือของสถานี เมื่อเดินไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ต้องหยุดชะงักกับภาพที่เขาเห็น เพราะภายในห้องร้างนั้น กลับมีร่างของหญิงสาวในชุดราตรีสีแดงกำลังเต้นรำอย่างเดียวดายตามทำนองเพลงแจ๊สในยุคโบราณ และเมื่อเจ้าหน้าที่ส่องไฟฉายไปที่ร่างของผู้หญิงร่างนั้น ร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับดนตรีที่เงียบลง เรื่องเล่าที่ 3 ปรากฏการณ์โปรโตไกส์ โปรโตไกส์หรือเหตุการณ์การเคลื่อนไหวของวัตถุจากพลังงานลึกลับบางอย่างเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสถานีแห่งนี้ โดยเฉพาะกับเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ยังคงต้องทำงานเฝ้ายามอยู่ในสถานีแห่งนี้ในช่วงยามดึก โดยสิ่งที่มักพบเจอบ่อยๆ นั่นคือลูกบิดประตูบางบานที่จู่ๆก็สั่นอย่างแรง ทั้งที่ฝั่งตรงข้ามของประตูนั้น เป็นห้องปิดตายที่ไร้ผู้คนอยู่ หรือเหตุการณ์เสียงเคาะประตูและเสียงลูกบิดประตูที่หมุนไปมาอย่างแรงภายในห้องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แต่เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าล่ำลือและน่ากลัวที่สุดกับปรากฏการณ์โปรโตไกส์นั้น เป็นเรื่องเล่าจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง โดยเขาได้เคยเล่าว่าในคืนหนึ่ง หัวหน้าของเขาได้สั่งให้เจ้าหน้าที่คนนี้ต้องไปหยิบของบางอย่างภายในห้องเก็บของเก่าของสถานี เมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นมาถึงยังห้องเก็บของและเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องนั้นกลับมืดสนิท เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้แสงไฟฉายเพื่อสำรวจหาของภายในห้อง หลังจากที่เขาเดินจนพบของที่ตามหาอยู่มุมในสุดของห้องแล้ว และเขากำลังหันกลับไปที่ประตูห้อง ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมาก เพราะจู่ๆก็มีโต๊ะขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในห้องเก็บของ ถูกเลื่อนขยับมาขวางทางออกไว้ ทั้งที่เขามั่นใจว่าเขาไม่เคยได้เคลื่อนย้ายของชิ้นอื่นมาก่อนเลยภายในห้อง และไม่แม้แต่จะได้ยินของเหล่านี้เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย จนเจ้าหน้าที่คนนี้ต้องกระโดดปีนข้ามโต๊ะเพื่อหนีออกจากห้องแห่งนี้ เรื่องเล่าที่ 4 วิญญาณหญิงชราและภาพวาดที่ห้องครัวเก่า ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานีสาธารณะก็ไม่น่าแปลกที่จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาและหลากหลายช่วงอายุ แวะเวียนเดินทางในสถานี Waterfront แห่งนี้ แต่หากมีใครพบเจอกับหญิงชรา3คนที่กำลังนั่งรอรถไฟในช่วงใกล้ปิดสถานีนั้น อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้น อาจไม่ใช่มนุษย์ เคยมีผู้คนและเจ้าหน้าที่เล่าถึงการพบเจอกับหญิงชรา3คนในชุดโบราณยุคเก่านั่งอยู่ที่ม้านั่งชานชาลา แววตาเลื่อนลอยมองไปที่รางรถไฟที่ว่างเปล่า ทั้งที่เวลานั้นรถไฟขบวนสุดท้ายได้วิ่งออกจากชานชาลาไปแล้ว และเมื่อมีคนที่โชคร้ายคิดจะเดินเข้าไปถามหญิงชราเหล่านั้นด้วยความหวังดี หญิงชรา3คนนั้น จะหันหน้ามามองพร้อมกัน โดยไม่ต้องนัดหมายก่อนที่ทั้ง3ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้า เรื่องของดวงวิญญาณหญิงชรานั้นถูกเล่าขานและพบเจอได้บ่อยครั้งในหลายพื้นที่ของสถานี เคยมีหนึ่งเรื่องเล่าการพบเจอกับวิญญาณหญิงชราจากปากคำของเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดของสถานี โดยเขาได้เล่าว่าในขณะที่เขากำลังถูพื้นอยู่ภายในห้องโถงของสถานี จู่ๆสายตาของเขาก็หันไปเห็นแสงสว่างสีขาวลางๆที่กระพริบสว่างอยู่สุดทางเดินของโถง และเมื่อเขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ต้องถึงกับขาแข็งเดินต่อไม่ไหว เพราะเจ้าของแสงสีขาวนั้นคือร่างของวิญญาณหญิงชราที่ลอยอยู่เหนือพื้นและวิญญาณนั้นค่อยๆหันหน้ามาเห็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำความสะอาด ร่างนั้นเริ่มค่อยๆลอยเคลื่อนเข้ามาหาจนเจ้าหน้าที่ต้องทิ้งของทุกอย่าง และรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตทันที และอีกเรื่องราวสุดท้ายที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานโด่งดังของสถานี Waterfront แห่งนี้คือ ภาพวาดของหญิงชราที่ถูกแขวนไว้ในห้องครัวเก่าของสถานี โดยมีเรื่องเล่าว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่เดินตรวจความปลอดภัยอยู่ในจุดต่างๆ จนมาถึงยังห้องครัวเก่าของสถานี และเมื่อมาถึงเขาก็ได้พบกับร่างของหญิงชราที่ยืนเด่นอยู่ในห้องครัว ร่างนั้นหันมามองเจ้าหน้าที่ด้วยแววตาที่ดูเศร้าสร้อย พร้อมกับเสียงสะอื้นเบาๆที่ดังก้องอยู่ภายในห้อง แล้วจู่ๆร่างของหญิงชรานั้นก็เริ่มค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขาตกใจเป็นอย่างมากจนต้องวิ่งหนีออกจากห้องไป และหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ต้องฝันเห็นวิญญาณของหญิงชราที่พบในห้องครัวแทบทุกคืน จนหนักที่สุดถึงขั้นบางวัน เขาเห็นหญิงชราคนนี้ ปรากฏตัวที่กระจกภายในห้องน้ำของบ้านเขาเอง หรือแม้แต่ตามหน้าต่าง แต่จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างดลใจให้เจ้าหน้าที่คนนี้เกิดอยากวาดภาพวิญญาณที่เขาเจอแทบทุกวัน ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ได้เรียนด้านศิลปะมาก่อนในชีวิต หลังจากที่เขาวาดภาพเหมือนของวิญญาณจนเสร็จสิ้นแล้วนั้น รูปภาพนี้เขาก็นำมาแขวนไว้ภายในห้องครัวเก่า ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่เขาได้พบเจอกับวิญญาณหญิงชราครั้งแรก และหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ไม่เคยพบเจอกับวิญญาณ หรือฝันเห็นหญิงชราอีกเลย แต่ได้มีเรื่องเล่าต่อมาว่าเคยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคน ที่ต้องการจะปรับปรุงห้องนี้ และบังเอิญได้พบกับภาพวาดของหญิงชราที่แขวนไว้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงจึงได้สั่งให้นำรูปนี้ย้ายไปเก็บไว้ที่อื่น แต่หลังจากทำการย้ายได้เพียงวันเดียว เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวต้องทำการนำรูปนี้กลับมาย้ายแขวนไว้ที่เดิม โดยเขาได้พูดแต่เพียงว่าถูกวิญญาณเจ้าของภาพมารบกวนตลอดทั้งคืน และอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับรูปภาพนี้ เคยมีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่บังเอิญมาพบเจอกับภาพวาดนี้ และเกิดความสนใจอย่างมาก เลยติดต่อกับทางสถานี ขอซื้อต่อภาพภาพนี้ไปเก็บสะสมไว้ที่บ้านของเขา แต่หลังจากที่ซื้อขายไปได้ไม่กี่วัน ภาพภาพนี้ก็ถูกนำมากลับคืนแขวนไว้ดังเดิม โดยผู้ซื้อนั้นแทบไม่เล่าเหตุผลที่นำมาคืนแม้แต่น้อย และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องเล่าของสถานีที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องลือเรื่องความหลอนที่สุดของประเทศเคนาดา นั่นคือ Waterfront Station ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบนะครับ ใครที่ชอบเรื่องราวการเล่าแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ